ยังเหลือโบกกับเทพพื้น้วก็ท่าซียังหลายอย่างอยู่ติดตลอดกระโลกปีนี่ปุ้แหละดยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเกาสิบ่องสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิอล้านอะ่าสองล้านสี่แสนบอก หนึ่งสองสาสี่พี่อนะนนะออ้องเนาะจุกอ่ะตุ้ดีกรถวดเนาะตั้นีอีกสิสองเป็นทางเลยเดี๋ยวจะอยพื่อนพ่โชงหายปะกรอไโชอ่ะเดี๋ยวนี้โอเคโอเคโงไหมีลาน้อามียังกันะของเดียววันนี้เขาซีล้วล้าเข้าอโอซีจิตาไข่ลวันี่ ยังหมีเวลากะเจ้ามานีิเอามาเลยก็ได้โดยโดยโดยอา้เดินมกินเด้อขอบใจเพื่นนุ่มเมื่อเหี่ฮะเฮ้ยขอบใจเด้อสิเออขอบใจที่ไอ้เพื่อนได้ไเห็นตูนเลยเนาะ้ขอเห็นช้ำลูกเข้าปะช้ำลูกเจ้าป่ะเออแท่งเนาะกินหมดได้ป่ะไปโรงเรียนกับแฟนนี่ตายน้แม่เปยนกินไดย

สิบสองบ่เพอเด้อเที่ยวจะทไงสีละยังหมดนมือเวลาจังปซีก็ได้แกะมันนี่ใช่เต่าอจะเป็นคนมัดได้อะนะมัดได้หมดแกะมได้นี่ฝ <c oughs> ุ่นมีม,มีอะไรผู้แทมากยังเอยนั่นแหละคอก็อจะโอ้มากอันนั้นหมากะมกัมกชมพูแม่บอกสมผูนอกสม สามไอ้น่องเพื่อนพากันมาใส่ได้เอาหัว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 บวิพีจั่งระตำหมดหัวตำหมดหฮาเอาเห็นเอานะนี่ขุดแล้นะขุดได้หนึ่ง กสามไม่นองพากันมาไส่นึ่งพดีเด้ด้ดยที่แข่เลแ้วนี่เข่งอยู่อะไรใส่ไ่ะผมไปเที่ยวบ่เมนพาผนไปอ่ะเที่ยวเพื่อนพ่อ้างเออนเพื่อนพ่อซางเืนพซางเที่ยวพาไสพผ้าไปหล่ออีกชดอไปหล่อเอ๊ไปหล่ออันปลาปหล่อปลาบอเป็นอะไรหวม้อสผา เป็นได้ประซ้างครับนอนพุ่นเลยบอกปะจิมากับหมูเพิ่นหวาสันโอหัวหนูมัดยังหัวหนูประซางเอาไปตุ้ตั้มหัวเบ้านเีืยงจุตั้มออีกเลยเอาไปตุ้ตั้มรเลยอ่าเออจะไปช่างพูดแล้วยังเลยไปใส่ผ้าเป็นอไมบ่ไปไปช่างพูดไปอีกแล้วพ่ไปอีกแล้วทีไปเดี๋ยวข้าจับกลอง บ่ได้แหละคอ,อ,อ,อยมีมนะีเอาตัวใหญ่คอยก็ได้อไปซาพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวสิไป uh, จ่ายค่าปูนให้น้องชายผ้าก,ก่อนพี่นอ้องที่ว่านนท์ปัดไสไปสั่งมาแทนไอรีเมื่อนันแหละพี่น้องเลยเนาะปเป็นหนึงพี่น้องเลยแล้วก็น้องพอดีว่าอ่าสิไปจ่ายค่าปูนฮะแหละพีะ่นอ้องเทวานนทสั่งมาจะมือแล้วสั่งมาชายผ้า มันเป็นทิดแล้วบอกอ่าพวกทีแรกไอรีพผลเราผลชีพจ่ายเองพี่น้องเาแต่ว่าทางง่ายพี่น้บงว่างอยู่เลยเล้สั่งมาสามมื่อแต่ป่านนี้อ่าทางรายะคุณก็มอบให้น้องประทายไปจ่ายให้แทนแล้วก็ซีที่สั่งมาเพิ่มมาสั้นมันเบิดแล้วว่าจะผ่าปูนนะตัวเก่าแลือสีสอบอืมตัวเก่าเลือดสีสอบพี่น้องเง้ยเนาะเลยว่าจะผากันไปสั่งให้น้องคนนี้มาเพิ่มเพราะว่า อีพักรเาพนแบาที่แรกพันสิบพันสร้างเองเลยมันพนมากกับคำแล้วมอนระคำดอกพันมาเพื่อนชาผ้าเลยพนสิบไปต่อบ้านนาแขกอะไรเพีนเนาะ้พญานมันคำก็เลยว่าไปเท่นายเพื่อนเพ่ยงเนาะบ้านเพื่อนไม่ได้ว่าไปเจอกันอยู่ห่านปูนเพื่อนสัตว์เพีองเนาะเดี๋ยวสิไปกับน้องชายฝ้าเพื่อนเพยนาเลยไปโอเคเพเนาะขอบมากฮอนันเเวียนเทาแล้วเพียงนาะ

ที่แรกว่าทางไอ่รีเพิ่นสิมาจ่ายเองเพิ่นให้เอามารทางไทยบันดนี้ทางให้งเราค้าเวียดเราค้าเวียดเลยปสิมาพูดใดก็บ่ได้มาอ่าเลยพนให้ให้เอามาจ่ายก,ก่อนบัดนี้เพิ่นให้เงินมาจาา่ายแทนหั่นน่ะแปลว่าอยากสร้างอยากอยากสร้างเพิ่มอีกจัก10ซอบไปส่งให้จะได้เด้วยซิบสอบโดยคุณเกี่ยวคือเก่าฮะแหละ Sao đấy cô ơi Pet Pet ship nó no. Chạy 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 ngân như chạy à, oh à, chạy ngân vậy toàn Rồi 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 Mình đẹp <laughs> <laughs> okay. mình à, đây Nhìn Nam bỏ rồi nhỉ <laughs> เอาประตูจะฝาอือเอาประตจะฝาคือกแรยังบูมีอ่ <laughs> อะ,ะไฟบ่มีไฟเนาะเอ่างเนาะอันไอเวียดมีกับทายลายยางอยู่พี่น้องเยใช้มาบึงพี่พาั้่ี่ย,า,ยางบึงรุ่นี <laughs> น้นั่นเ่งไอเก่าอียางสีิตู้ใเครื่องบ่อเ,อเอ้ใเครื่องมั่งเออมีลูกค้าสั่งเรียบร้อยอืออือโอ ใช่ใช่ผ่านเจ้าว่าขาดผมจะหนีเนอะตู้ใส่เครื่องนี่เออใส่เครื่อหนังเราใส่เครื่องเท่าไรนี่เลยสองล้านกว่าโอ้สองล้านกว่าอ่าอ่าอืม มีแต่ว่าซีไฮทำทีสังปูนอีก1ิสอบหายอย้่ยน,นไปส่งให้เลยพีนย่น้องเนาะสร้งเพิ่มเพิ่มซิอส,สอบล็ดเลดจวะมาซื้อขนมกับวานนี้มูนาจูไซหานตัวอะไรน่าตัวนี้วะฮะบ่เอาสิขนมจะไปนิจะไปมาทางนี้ปะบ่อะ,ะ,ะ,ะไรไ,ไปทางดซะทางลุง,งดรแมเอ๊ะไกนอนอลไรบ่ ยักบัปไปเสริประสาดเรอยเรยเรยขอบใจนังแทะนั่งแทะลูกาคลาทำมอนคางสัมลักเอ้ลูก้าลายบ่ะพอเลยค่ะ เธอเอ้ยแล้วดีกับใจดีอิลิพี่น้องเนาะบริษัททำบริษัน้ำใดสเออเป็นทิดแล้วบอเอาสั่งไว้ก่อนเนาะไม่น่าจะิดแล้วปรจักพี่น้องเลยด้านกระเทิ่มด้านพอเขาขาดทีเวลาโดนหนังเองเออโดยละเราก็บริษัยากพี่น้องเลยเอาไปก่อนเป็นทิดแล้วเอาไปก่อนนะโดยโดยโดยอ่าขอบใจยี่บริษัทผ้ายี่มุ้งรู่นนี้นี่จะเรื่องจริงก่อน สิบโดยสิสเท่าไรเนี่ยป็นเงินสอบแปดสิบรวมเบิดเดยวกับล้านหะแปดกับล้านหเนาะตโตเก่าหาเอาไปต้นหนึ่งพี่นองเ็ยเนาะต้นหนึ่งกับล้านหกแสนถึงเนาะเนสอง้านสี่เายังติกับไอ้ยาคนเอาไปให้ พอรองบัดใส่เต็มเศร้านี่พูดใส่สิแล้วเลยด้ว,ย,ดวย,ย,ยังยังเรืออันโบอกทางนอกทางขาดทางหลังนั่นหนึ่ง <16 S 1> ยังเรือโบกกับเทพื้นแล้วก็ทาสียังหลายอย่างอยู่ติดตลอกกระโลกวันป <c oughs> ีนี่<ด>พูดแหละด้วย2 3 4 5 6 7 8 9 10 2นึ่งอมสี่เจดแปก้านเอลานลเลยสล้าน4แสนบอก 1, 2, 3, ่งอีดีพี่้องเนาะจุบค่ะตุดีคบถวดเนาะตุดีอีก1 0ซอกเป็น้องเลยเดี๋ยวจุงหน่อยเพื่อโซขา่สิบใโ่ไเดี๋ยวโอเคโอเค

Giờ bà mọi bữa anh nói, nói à, về anh nói nó làm xong chưa bữa anh mình đến nói là, nói, nói là nói là nó nói mình nhắn làm, làm xong rồi còn nó hai nấu không? Ở đây bọn. Em không quên sao vậy? quên sao vậy? Nó chỉ nó Rồi Không ừ. Ok đi bếp điều luôn. Hả? Oh. À, à, à. ยังหายดิยอบอกมานาังขาไปนึงน,น,นอนมาสง่งมาสั่งเส่วงเร่ง,ง,งแ,กกงแนนร,รกเป้นอนเอ้เส่วอมาหาโมงละตอนนี้ก็หาหกโมงละเ่เนาะกรงล้วมอาดกมาอลยกระผู้สล้เมื่อเลยสระางเมื่อเลยบอกไม่เบิ่งดูแจะนอนกับห,หมย่ยองคนบอกสิเด๋ กบุทวีสองคนนะสิไงใครอยู่ไายก็มาเลยฉันเลยนอนู้เดียวอยู่เฉ้อาบนะไรมาเนี้งเมื่อไรอาเด้อเมื่อไรน้ำอนายไปเด้อเข้าก็ไปอยู่มืดเลยเจ้าก็ไปอยู่เมืดเลยแตอยู่มืดเท่ามรเจะาร้อนบ่มืดบ่นี้หนังามุ้งแล้วอามุ้งปลายแล้วจ้รอนี่กอนมาหอดเพื่อนนีกอ่ะขำบุบๆๆไปเปลี่ยวเจ้าก็ เจ้าก็อ่ะเจ้าขี่รถเจ้าก็รถเจ้าขึ้นรถตอนิี้เหมอนเด้ตอนนี้ใช่ปานิวเราสิไปเวียเราอีกเรายังไปเมื่อเมื่อเดือกผัวนิ่งผัแมนว่ามันจีนพี่น้องเลยมื่อนี้กะเอามาใส่กับมีเวียกแนมเต้กะบบนนี้เมื่อเดือกคนใดดอกพี่น้องมืดมืดตากคสิเมื่อแหละเพราะว่าเมื่อคนเดียวมื่อนี้พอขี่รถจักเมื่อพี่น้องเลยเนาะพบาร์บีเพิ่นกระเบิดมากพี่น you know oh, ้องเลย คอยเมื่อนั่นแหละมันชินได้ไหมในบริจาคบอนอนโมแรงบริจาคบอบริจาเป็นไงย่านอยู่เอ้าแต่ว่าบริจาคมาได้คือย่านอยู่อืเออหมอน่อยนี่ให้บริจาคฮะให้บริจาเจ้ามวโมเรงจ้าวจ้าวบริจาคญาติญาติเลยญาติีส๊งประตูก็มีห้องก็มีประตูข้างในเห็นหน้าข้างในเดยวแต่ี้ญาติ ญาติไหมเออแันนันเลื่อนใหม่ตะจี้ได้ประตูก็บพิวเมีอันเพื่อนก็เป็นปองอยู่จักอันมีสิมันใหญ่ก้นมือได้กิดบุฮูเว้นญาติตะกีญาติฮะญาติญาติญาติแน่เลยนี่พี่จักญาติเลยเอออ๋อพี่ชังเดีพี่น้อเนาะเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเกล่าอันยังมาหายพี่น้องเี้ เ้าเากลอด้ออามียังกันนะเทเดียวอ่ะไอ้เทาซีเลวาข่าโอ้ซีจิตาไข่ลูหมดเลยยังหมมีเวลากะเอามานี่เอามาเลยก็ได้โดยโดยโดเอาให้ด้บนด้เมขอใจพนุมือนคเ้ยขอบใจเด้อวาสิอขอบใจไอ้พนได้ลายตูนเลเนาะขอเหนช้ำลูกเขาอัช้ำลูกเจ้าบ่เออเทดเนาะ

cái hài phong bò nè Ừ, khẩu trang con là lung ở đây là ma trừ cương học xì bay học bọc thì phạt năm láo lái mưu có hết là ma mà, mà. Uh, lưng là cả ma Láo học cương xoay đây Rồi rồi, là... à. hãy ừ. nó sẽ phạt như nó nó Rồi rồi, ừ. bắt ra Như ta bà, con lái đó Lái đi mấy đó Rồi, cho cả khai hình hình lùi à, đó này Khai khai đi thùng Khai đi đi thùng mưu, ma nhoi cái đấy rồi ได้ได้ลายบ้านใส้ผ้าครับฮะเรียกลดักมากดยได้ยูได้ยูได้ยูเป็นยังได้ดรคซังนี่โอ้ใส่ผ้าได้ข้องผ้าครอบมือเนาะเ่อเสรเสร้วงมากีเออเอาดไปครือไลไอ้สับไปแหละค่ะชักคุ่มๆมกนพ่อดยดอยดอยโอเค รอยขับใจคือการมือนามุ่นนุ่นไม่๊ะครับเข้ากันมัดดีๆก่อนเพทำไดโอ้ได้แหละเาอะไนก็ได้เลย้วเาดี๋ยวมาว่ายจวดดีนะพี่เออเพื oh, yeah. oh, right. oh, there, right. ่อ okay. ก oh, okay. uh, uh, ับสั่งป uh, right? mm ุ๊บมาปรับเลยเพียงเ่น้เนาะสิบกระสอบเพียงเานี้เพิ่มนี่ฮะ ด้วย่อนยแมนใจดีแมนเข่าเข่าอีกจะมีจมีพ่อแต่ก็จงหมากิซังอันน่ะหมากจหมากยังจ็จังเบิงทั้งใจดีทั้งงามเราเนาะเอาติดติดหนีแล้วกันติดผิดเลยไม่ได้ทำว่ะอ่าแท่มันเอาวัน เครื่องให้อีกว่าวเอาข้าวให้อีกของกินให้อีกไปใช้นะบุญโยบุญโยน,ญญญญนักเท้าโล่ไปจัดเข่านะโอ้หลา,ายเติบด้วยเหรออ่าเป็นเงินกับลายเซนอยู่หะโตโลเลยสิบแปดจุดเก้าพันเลยโดยจริง้งห้อยเพื่อนฮะก็ได้ 18, ดไกดันได้ฮะตัวแท้จริงได้บ่ ngãi mái phần hả huh? à, ừ, à? à, ờ mà tổng nhỏ đọc mới lại kinh hả phần chắc chỉ phó vô mà nó chụp giỏ vô phó đó kê phụn kê nha ông bà à kê ờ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  để đi em quả nhôm học vô Úp đại bò đại bò Rồi Nó phân nhật xôi phía nó người À hai phân nhật xôi à, đây kéo phân nhật hai phân nhò hầm vào đây được quán

เดยโอ้ผู้หนึงมากกัท้าวสอบแล้วอีกบอหนอิว <laughs> ทีก็อ่าผู้หนึ่งยิ่มาเกลามาผู้เดียวเหมือนกันยอมแลวฮาเรื่องหามนักพี่น้องเลยหางมาไซผู้หนึงที่วันยอมไอเหวียงรางแขนเทาพี่กนอ่งเรื่องทเจ้าเห็ี่ได้นอกเพื อ,อ่อึ๊เ็แล้วคนกุ้อ่า,า,า,าสองสอบสุดท้ายแล้วนันไพี่ไม่สเจ้าทำหมามเจ้าทวันนี้อยู่เหนทำจ้าได้ เออไปอยู่ในบุทเวียอือเอาอยู่น้ำกะเยอะเขาไปจำอะไรมาใส่ชิมเขากระทานเจ้าแล้วเจ้าอยู่อ่าโอเคเนาะลงมาแม่เป็นเพื่อนพำฝนบ่บ่นะเมื่อน้ำฝเพม่นเป็นลูกแล้วบ่อะเอาแพงเขยได้ฮะแพงชายผ้าก็เป็แพงได้หรอวะบ่อะอาไป็นตุเลยไอเอาอีกวะไออีกคนหนึ่งบ่น้ำละไป ไปลูกเลาวก็ทำนี่ด้วยบอกไปไปอยู่ตรงลาไปอ่าปอยู่ตรงลาลรึเป่าไปอย่างน้อไปขอบใจลายลายด้วด้วยมื่อหน้าทั้งไม่พี่น้องเห็นนะไปไปคนมากปุณีนะเจ้ามาอย่างบิ่งดูตัวมีหมี่มียางผมได้พี่น้องมาบอมาตัวนี้เจ้ามาตัวนี้อตัวนี้ทำลายใครพูดเรา เอาตัวนี้ดิเสพต์ไล้ใคปุูนเราอยู่นี้มัดนี่อ,นอ่าคือว่าข่าเบิดบ่เขากินเบิดพอดีบ,อบอ่เออขาวกินเบิดพอดีเออจังปไปสีอ่าเล้ได้เป็นทิศผมได้เล่นิผมได้จังปไปสีกันมือหนามือเวลาจังปสีกัได้แกะบนี้ใช่จอยจะเ,เป็นคนมัดได้อะนะมัดเองหมแกะมได้เน่ <G l> ้อ <analysis> มี่ยผู้กมยังเลย นั่นแหละค่อยก็จะโอ้หมักอันนั้นหมาย่หมักชมพูแม่นบอกชมพูหนกชมโอบอกหมักชมโอหมักชมพูว่ะหมักชมพูกับหมักอันนั้นเนาะสามหัวมักสายฟ้าเลยพี่น้องนี่ชมโอเมืตอนนี้ฉากเล่นไปต่อมีพ่อรากพาดขกพอร์กแพงเนาะอ่าทีแรกคิดบอกคนดีคนดีคนดุคนกระหักคนกระแพงเอาย่องอีกแล้วสายฝาแล้วโอ้ยเราแบบเบิ่งคิดว่าเราแบ ่ารเราบาดูกล้วยบออ่าไอ้ี่่รต้องกล้ววมีะไบอาข้าวโลนี่ันบอกเออด้ของผ่างอาผูมหนึงูมหนึงูมหนึงนากี่บอเฮ้ยกอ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 กกอนพ่อไปใส่เผานะอย่าเผาเอาผีก้อนเผานะ เอ้อป้าปงยีรีอันนี่เฮ้ยกินเฮ้ยอ่าเย็นจินอ๋อน้ำบูอยู่ไม่ใช่เนาะอสร้างกับเมื่อป้าสม่พวรปอานานแล้วไม่นี่เนาะอันนี้เขาใครเลยคุณภาษาเรากินฮัมทานกินยัางหมอแรงแบบนี้มีอะไรบ่างเอากินน่ะไม่มีเด้เอ่อสิโตมีเด้จับอาจารย์นิวอ่าอสร้างแล้วราได้เห็นเวียบบ่มาหนีิ เห็ดเดือรเห็ดเดือยเดียวเหรอเห็ดเดืองเดียวด้วยกินกินกินน้ำแดงมาหนิอ่าอ่ากินกินมาทำมาง่ยเดี๋ยวไงจบคลิปก่อนแบบนี้เนาะแล้ไงกินน้ำแดงฮะกินกินกินเลยจ้ะฮะอือตาพี่น้องเราเธอปูนก็อ่าสั่งมาเพิ่มอีกสิบสอบเจ้าพี่น้องเลยเนาะแต่เป็นเงินกับแปดแสนกีปพี่น้องไอ้สอบละแปดสิบเนาะ เราทงไงดีก็ไม่ยาคุณหมอบพี่น้องรถไฟไปจ่ายแทนพี่น้องเลยเ,เนาะทำอย่างเงี้ยขุนบาวบางอโอ้มืินนี้เราเห็ดได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องเนาะคนเดียวเรา่ะอ่ะก็ะะถือว่าเงินหมดทันแล้วขางนี้นออนนเนาะมืินอนื่นอาจจะสำเร็จพี่น้องเลยมืินนี้ได้ครึ่งหนึ่งมืินอื่นต่อขางนี้ตัวนี่หายแล้วก็ต่อทั้งหลัง ไหลไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะจนสำเร็จผู้แหละเอมามีแต่ว่าคลิปนี้กัคือสิประมาณนี้ได้เลยสัพี่น้องได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพลักพลุใหญ่หลายๆได้ที่เพื่อนช่วยเรือทางครอบครัวเขาหนองไซฟ้าเพียงขอให้เพื่อนได้คืนไปลอยเท่าพันเท่าความเจ็บจะได้ความไขายจะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมันม่นปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน เดินทางปลอดภัยพ,พี่น้องเนาะห้มาตนีก็คอยกับ<ม>พื่นไปหาทางพอๆเมย์ม่เพื่อนดอยเท่าปันเท่าพี่น้องไปไก็เอฟซีกันอยู่ดีมีเฮงบัชคูสุคนที่เข้ามาเป็นกังใจให้นอปจัยตลอดมากพี่น,น้องสำหรับคลิปนี้พี่ชาประกันได้ก็ขอโทดขออภัยไรพอกลาวคําว่าสบายดีสบายดี